หน้าหล่อสปอร์ตจัดแถมยังประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย BMW 330e M Sport ปี 2020
ราคาเอื้อมถึงกว่าที่คิด สมรรถนะเหนือระดับ ทุกคันผ่านการคัดสรรคุณภาพสูง ให้คุณได้ขับขี่รถยุโรปในฝัน พร้อมความคุ้มค่าที่หาไม่ได้จากที่ไหน
มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินปลั๊กอินไฮบริดแบบ 4 สูบ 2,000 ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 292 แรงม้า และคันนี้นะคะ ต่อให้เขาจะเป็นแบบปลั๊กอินไฮบริดแต่สามารถทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 เพียงแค่ 5.9 วินาที ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าก็ยังคงความเอกลักษณ์ของ BMW มาพร้อมกระจังหน้าไฟคู่ และรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ Adaptive LED ที่มีไฟสูงต่ำภายในหลอดเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ 330e คันนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยแบบ Two Tone ขนาด 19 นิ้วลาย Double Spoke และยิ่งคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ด้วยความที่เขาเป็นแบบ Plug-in Hybrid นะคะ จะสามารถชาร์จด้วยสาย AC เนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 8-9 ชั่วโมง และเมื่อชาร์จ 1 ครั้งนะคะ จะสามารถวิ่งได้ไกลด้วยไฟฟ้า 100%เนี่ยอยู่ที่ 101 กิโลเมตร ส่วนธีมการตกแต่งของคันนี้ค่ะ ด้านข้างจะมาพร้อมกับสีเทาตัดกับสีดำ Black High Gloss เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของคันนี้กันค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟ LED ทรง L shape เอกลักษณ์ของ BM อีกเช่นเคย และในเรื่องความปลอดภัย 330e คันนี้จัดมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน หรือแม้แต่จะเป็นการเปิดฝาท้ายที่สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดจากตัวรถ เปิดจากรีโมท หรือว่าจะใช้การคลิกเพื่อเปิดก็ได้ค่ะ ซึ่งอำนวยความสะดวกในการใช้งานมากๆ เหมาะสำหรับทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชาย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระจะมีความจุอยู่ที่ 370 ลิตร ซึ่งเราสามารถเพิ่ม space ในการพับเบาะแบบ 40 20 แล้วก็ 40 ตามแบบที่ต้องการในการใช้งานได้เลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งมาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับแถบคอนโซลที่เป็นสีเงินเพิ่มความหรูหราและก็ความสปอร์ตให้กับตัวรถ ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function M Sport จับถนัดมือมาพร้อมกับ Paddle Shift และระบบ Stop and Go ขับคันนี้ไม่ต้องกลัวมึนหัวค่ะ เพราะช่วงล่างเป็นแบบ M Adaptive ซึ่งทำให้การทรงตัวดีมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอกลาง iDrive ขนาด 8.5 ที่สามารถรองรับการต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งเกียร์อัตโนมัติในรุ่นนี้มาให้ถึง 8 สปีด พร้อมโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมด สามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น 330e นะคะ คันนี้เขาก็เลยมาพร้อมกับตัวซันรูฟที่สามารถเปิดเพื่อรับบรรยากาศภายนอกเข้ามาภายในห้องโดยสารได้ ก็ยิ่งทำให้เพิ่มอรรถรสในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายเบาะใหม่เอี่ยมกริบเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับแอร์อัตโนมัติให้ถึง 3 โซน ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ยิ่งเพลิดเพลินตลอดการขับขี่มากยิ่งขึ้น ถ้านั่งเบื่อแล้วนะคะ สามารถปรับไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารได้ถึง 9 เฉดสี ไม่ว่าจะชอบสีไหนก็ปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบ BMW 330e M Sport คันนี้นะคะ รถปี 2020 แถมมาในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 1,290,000 บาทที่สำคัญแตะถนนมาเพียงแค่ 75,000 สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือมาหาเราได้ที่ Platinum Autoplex ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือเซฟคลิปนี้ไว้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะ